หาไมค์ค่ะ ไมค์ Lifestyle by somsa จะมาแชร์ไอเดียอีกแล้วนะคะ ฮัลโหล lifestyle by somsa จะมาแชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มามือนี้เด้อค่ะ สิมาแก้ เอ่ออกกว้างไหล่ตก อกกว้างไหล่ตกนะคะ ข้างล่าง ช่วงใต้ราวนมได้แล้ว ความสั้นก็ได้แล้ว พอลูกค้าใส่ลักษณะของเขาคือเป็นปีกนกค่ะ ปีกนกคืออ่าอกจะบานแล้วก็ไหล่ตกนะคะ มาแก้ไขทริคนี้ด้วยกันค่ะ แก้ไขวิธีนี้ด้วยกันค่ะ คือ อกใหญ่อกหลวมแล้วก็ไหล่ตกค่ะ อันนี้คือคลิปนี้นะคะ มาค่ะ lifestyle by somsa จะมาแชร์ไอเดียให้เพื่อนๆดูนะคะ มาค่ะ come on baby มาเลย เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะ เอ่อ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้คือความกว้าง อันนี้คือตัดนะคะ ไหล่ไหล่ตกมาเท่าไหร่ แล้วความยาวของแขนเราตัดด้านนี้นะคะ เราไม่ต้องตัดปลายนะคะ เนี่ยวิธีแก้ไหล่ตกนะคะ ของเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย มันก็จะต่อมาตรงนี้เนื้อไหล่ที่เกิน แล้วอันนี้แขนที่ยาวไปนะคะ เราใช้วิธีนี้กันนะคะ เพราะว่าเราจะมาเอาอกเข้าค่ะ มาค่ะ สร้างซ่าพาทำ หลังจากเราตัดออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมา มาวัดดูว่าแขนเสื้อเราอยู่ระดับไหน ระดับนี้ บึ๊บ นี่ หนึ่งนิ้ว นะคะ แล้วเราก็แกะออก เนี่ยค่ะ แกะออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำอย่างนี้ นิ้วหนึ่งนะคะ นิ้วหนึ่งของเรา บึ๊บ อยู่ตรงนี้นะคะ โน้ตไว้ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะมาประกอบแขนเสื้อนะคะ ประกอบแขนเสื้อ บึ๊บ นี่ อันนี้คือลักษณะ ไหล่ตกนะคะ ตรงจุดนี้คือไหล่ตก เราจะมาตัดไหล่เนื้อไหล่กับแขนยาวค่ะ เนี่ยค่ะ เรากำลังตอนนี้เรากำลังประกอบแขนนะคะ ชายสองชายเท่ากันนะคะ อันนี้จะไม่ค่อยตรงค่ะ ลอกออกก่อนนะคะ